คณะของเรา เข้ามาในวัดหลิงกวงเรียบร้อยแล้ว หลิงกวงซื่อ เดี๋ยวเรามองหน้าคนในคณะกันหน่อย ว่ามีใครกันบ้าง ไม่มี แค่เดินเดินขึ้นเขาถอยหลังแค่นั้นเอง นะ ไม่มีชนใครใช่ไหม
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนนี้กำลังเดินขึ้นเขากันอยู่ทางขึ้นเขา น่าจะอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราไปเข้าน้ำด้านบนกันก่อนนะ แล้วก็ค่อยเข้าไปสวดมนต์ไหว้พระกัน เนี่ยทางขึ้นเป็นอย่างนี้ เราชมทางขึ้นดูก่อนนี่ นี่เจ้าหน้าที่เขามาต้อนรับมามาพา วันนี้เขาพาเข้าทางพิเศษทางรถยนต์เลย ไม่ต้องจ่ายค่าเข้าชมด้วย เป็นกรณีพิเศษเลยวันนี้
ของฟรีวะ
อ่า
<laughs> น้องตินบอกของฟรี
ของฟรีเหรอลูก เพราะวันนี้เรามาทำบุญไงเลยของฟรีเลยใช่ไหมลูก สาธุ
ทำไมเท้าใหญ่จังเลยอ่ะ
เหรออ๋อ เหรอโอเค